สเก็ตบอร์ดใช่ไหม
ไม่ใช่สเก็ตบอร์ด
คืออะไรอ่ะแม่ไม่รู้
รองเท้าสเก็ต
อ่ะรองเท้าสเก็ตอ่ะลุกขึ้นดิ มาโชว์หน่อย มาโชว์หน่อย
จะไม่เป็น
มา เราเพิ่งซื้อมาได้กี่วัน ไม่กี่วัน เราจะมาดูซิว่าเด็ก อ่าเร็วๆเรามาจะมาแข่งขัน ดูซิว่าใครจะชนะ อ่าน้องนินตั้งเร็ว ตั้งไปไปอยู่เท่าๆกัน อยู่เท่าๆกันทำไมน้องนินไม่ใส่รองเท้าล่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบให้แม่หยิบให้ อืมใส่รองเท้าไหมเราอะแม่หนึ่งสองสามมาเร็วนี่แล้วนี่สู้ๆเอ้ยอย่าไปเบียดน้องตินี่สู้ๆเอ้ยอย่าเบียดน้องติเกิดอุบัติเหตุกันขึ้นแล้วนะคะสู้ๆน้องนีนสู้สู้น้องนีนสู้ตาย
พ่อไม่เชียร์หนูว่า
น้องซีนไม่ไรสู้ตายสู้สู้ <laughs> พี่มนต์แกล้งน้องอย่าจับน้องสิน้อง
หนูปิด
น้องนีนสู้สู้น้องนีนสู้ใจน้องนีนไม่ไรสู้ตายสู้สู้ <laughs> พี่มนต์สู้สู้พี่มนต์สู้ใจพี่มนต์ไม่ไรสู้ตายสู้สู้
เร็วว้าว
ดินเบี้ยว
ไปถึงเส้นนี้แกแล้ว
ใครมาถึงแม่ก่อนชนะ
เย้
ใครมาถึงแม่ก่อนชนะเร็วๆๆ
ยังยังไม่โดน
เออจึง
เดี๋ยวเย้
โอเค อ่ะรอบนี้พี่มนต์ชนะต่อไปอ่ะเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับตั้งกล้องกลับก่อนตั้งกลับก่อน
เส้นเส้นนี้เส้นเส้นนี้
อ่าเริ่มเส้นนี้ไปตั้งมาจุดจุดตรงนี้มาจุดตรงนี้หนึ่งสองสามมาเร็ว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 หนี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 มาหนีเร็ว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 หนีเร็ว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 เอาน้องนิน <laughs> ลงไหนแล้ว
ตรงนี้
น้องนินมางี้มาดูอุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะมาเจ็บไหมคะมาเร็ว
นี่มาหันมาดูหนูบ้างสิ
อ้าวนี่นี่นี่พี่มอนจอดก่อน stop stop ลองนี้กันตรงนี้แล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะชนะนะคะระหว่างพี่NA-MONกับน้องนานีนมาเลยเร็วน้องนีนสู้สู้น้องนีนสู้ตายน้องนีนไว้ลายสู้ตายสู้สู้ <laughs> อ้าวพี่NA-MONชนะแล้วน้องนีนชนะเส้นชัยแล้ว
หนูก็ชนะอะ
หนูก็ชนะอ่ะมาใหม่มาตั้งใหม่เร็วน้องนีนกลับรถน้องนีนกลับรถ น้องนานินกลับรถ น้ำมนต์รอน้องก่อน น้องนีนมาทางนี้น้องนีนมาทางนี้พี่มนต์ถอยพี่มนต์ถอยถอยน้องเออถอยน้องหน่อยเออ โอเค เอายังเอายังอ่าทุกคนมาช่วยลุ้นหน่อยนะคะว่าใครจะชนะนะคะพี่มนต์ลำเส้นพี่มนต์ถอยไปหน่อยถอยให้น้องหน่อย เออถอยให้น้องหน่อยอ่ะน้องนีนพร้อมยัง น้องนีนพร้อมยัง พร้อมยัง เอาตั้งท่าตั้งท่าเอาขึ้นให้น้องหน่อยขึ้นให้น้องหน่อยโอเคหนึ่งสองมาเลยมาเลยเร็ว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 น้องนีนเร็วเร็วเร็วน้องนีนน้องนีนเร็ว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 เอ้ย น้องนีนเร็วเร็วน้องนีนเร็วเร็วน้องนีนสู้สู้น้องนีนสู้ตาย น้องนีนไม่ไรสู้ตายสู้สู้ สวัสดีค่ะ น้องนีนสู้สู้ น้องนีนสู้ตาย
มาแล้วพี่ไปแล้ว
นี่แม่ช่วยแม่ช่วย
ไปรอถึงเส้นชัยไหม
บูมาช่วย
นี่ใหญ่ขี้โกง
มาเร็วนี่มาเร็ว โอ้ยลงลงลง เอาตรงนี้ไปเร็วแม่จับพี่มนต์ไว้แล้วเร็วไปเร็วเข้าเส้นชัยอ่าน้องนีชนะแล้วนะคะ
เอาหนูชนะก่อนเนี่ย
อ่ะไปไปไปกลับนู่นไปเล่นกับไปเล่นกับพี่อันดาไปเล่นกับน้องอันดาไปลูกไปติ้วชนะแล้วค่ะ นู่นพี่อันดากระโดดเชือก น้องนี้ไม่ใส่รองเท้าอ่ะลูก อุ้ย นู่นเขากระโดดเชือกน้องอันดากระโดดเชือก น้องอันดากระโดดเชือกน้ำมนต์กระโดดเป็นเปล่าพี่น้ำมนต์กระโดดไม่เป็นหรอก จริงอ่ะ โอ้ยไปแล้วลูกไปแล้ว รถผีสิงวิ่งได้ น้องนีนก็หนูไม่ใส่รองเท้าไงหนูก็เจ็บเท้าไงไปมาไปใส่รองเท้ากับแม่
หนูทำเป็น ทำเป็น แต่ว่ามันล้มนะทีตรงถอดเท้า
บุญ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  บุญ บุญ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  Wheel on the bus เว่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  เว่เว่เว่ all to the town all to the town อ่าน้องนีนน้องนีนมาใส่รองเท้าก่อนเนาะ มาเร็ว จะได้ไม่เจ็บเท้าลูก อ่ะจะได้ไม่เจ็บเท้านะคะใส่รองเท้าก่อน จะได้ไม่เจ็บเท้าลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเท้าเดี๋ยวหินมันตำเท้าแล้วหนูเป็นแผลนะลูก ใส่รองเท้าก่อน เร็วๆใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าได้ยัง ใส่รองเท้าเป็นหรือยังเราอะเราใส่รองเท้าเป็นหรือยังโอ๊ยตรง มือแม่ ใส่เท้าก็เร็ว สวัสดีทุกคนนะคะ น้องนันนี่สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาทำอะไรคะ เป็นไรคะเจ็บเหรอ ไปไหนไปไหน ไปไหน พี่น้ำมนต์อยู่นี่ น้ำมนต์ทำไมน้ำมนต์ไม่ไปเอารองเท้าตัวเองล่ะลูก น้องไม่มีรองเท้าใส่ นี่นินกระโดดไม่ได้ลูก นั่นนินกระโดดไม่ได้ มนต์มานี่ก่อน น้ำมนต์มานี่ก่อน น้องอะ
อยู่เนี่ยอยู่ตรงนั้น
อ่ะน้องใส่หมวกมา น้องใส่หมวกมา มามามิใส่หมวกให้ เด็กสองคน มานี่แม่ใส่หมวกให้ พี่มนต์พี่มนต์น้องจะให้พี่มนต์ใส่หมวก พี่ไม่ใส่ พี่ไม่ใส่ พี่ไม่ใส่หรอกพี่ไม่ใส่ หนูใส่เลย หนูมาเล่นรถของหนูดีกว่า น้ำ
เซียนกว่าหนูอีกเคยกระโดดเชือก
กระโดดเชือกที่ไหนไอ้นี้เหรอ อะไรนะน้ำมนต์สควิชเกมเหรอ
ไม่ หนูหาอะไรมากระโดดเองในบ้าน
เหรอ
จะชอบแบบจินตนาการให้พวกผมอะไรเงี้ยแล้วก็มัดแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดด
อ๋อ อ๋อ สควิชเกมเหรอ นี่ค่ะ ซ่อมรถเองแล้วนะคะ เดี๋ยวโดนรถเขา ไป จึงจะดึงจะดึง ดึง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 มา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  มาเร็วเร็วเขากลับรถมั้งไปไหนคะ ไปแล้วเขาไปแล้วลูกไป ไปแล้ว มา วิ่งแม่ วิ่งมาเลย ดึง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 นี่เด็กน้อยเก่งแล้วนะคะ เด็กน้อยเล่นเป็นแล้ว เด็กน้อยอยากเล่นรถเล่นเป็นแล้ว รถนี้นะคะก็แถมนมมานะคะ มาเลี้ยงหินกันไหม มาเลี้ยงหินกันไหม เลี้ยงหินป่ะ เลี้ยงหินไหมคะ เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ นี่พี่น้ำมนต์กำลังกระโดดเชือกอยู่ พาเด็กๆออกมาเดินเล่น ดึง ดึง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  เหนื่อยไหม อุ้ยพัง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  พังแล้วเด็กจะพังรถละ อู้เก่งจังเลย ยกรถเป็นด้วย อ้าว ว้าว ว้าว ใส่หมวกไหม
โอ้ย
ใส่หมวกไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม
กับ พี่เขาจะเล่นอย่าไปกวนเขา น้องนี่
เดี๋ยวโดนหน้าน้อง
ไม่ได้ไม่ได้น้องเล่นไม่ได้
อยากกระโดดมั่งเหรอ
กระโดดได้ไหมนี่กระโดดได้ไหมคะ
พร้อมนะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม เอามาลุ้นกันพี่มาลุ้นพี่น้ำมนต์กันว่าพี่น้ำมนต์จะกระโดดได้ไหม
สามอ้าว
หนึ่งตายแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่อันดาเข้ามา
สควิตเกมเนี่ยตกเลยตกเข้าไปตายเลย
น้องเดี๋ยวโดนหน้าน้อง
นั่นนี่นั่นนี่มานี่ก่อนให้น้องข้ามก่อน
ข้ามอะไร
น้ำมนต์ให้น้องข้ามทีนึงก่อนลูก
ข้ามมาข้ามกันแล้ว
ไม่กล้าอ่านั้นมันดูยืนดูกับแม่ยืนดูกับแม่ ให้พี่น้ำมนต์กระโดดอ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ตายแล้ว เขาต้องเขาต้องรู้จังหวะพี่น้ำมนต์ไปจับให้น้อง
ที่อาจจะเร็วไปเดี๋ยว
เขาต้องรู้จังหวะดูน้องดูน้องสเต็ปน้องหนึ่งโอ้ย สควิตเกมสควิตเกมเนี่ยใครจะตายอ่ะ
สองสามอ้าว
หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ต้องยกกระโดดไป
ดูจังหวะสิลูก พี่น้ำมนต์ให้รถน้องอ่าหนูจะทำมั่งแล้ว หนูทำไม่ได้หรอกลูกหนูให้พี่น้ำมนต์ทำลูก
อ่ะให้ให้ให้พี่ให้
ให้พี่ไอพี่
พี่น้ำมนต์กระโดดอีกไหมสลับกัน อ่ะอีกอ่ะอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
เอ้ยใส่น้องแล้วลูก มานี่เราอะเราอะเราอะมาไกลๆเดี๋ยวใส่หน้าเดี๋ยวใส่หน้าเดี๋ยวใส่หน้าค่ะ
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยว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 แม่บอก
ทำไมหอมหน้าเขาเนาะ
แม่ต้องฟังมือน้องก่อนแป๊บนึง
เราเกเรอะไรอะลูกมามาโกรธละโกรธละดูหน้าเขาสิเขาโกรธละ
แกล้งเหรอแกล้งงอนเหรอแกล้งงอนเหรอ
เขาโกรธแล้ว พี่พี่นี่อย่าไปแกล้งน้องสิลูกไอพี่มนต์อย่าไอพี่นี่อย่าไปแกล้งพี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้องอยากเล่นด้วยไงน้องอยากเล่นด้วย
นี่มากระโดดกับแม่นี่มากระโดดกับแม่มา
แม่กลัวน้อง
ทำไมอ่ะทำไมเราทำงานนะ
เอ้า
อ่ะน้องกระโดดมั่งน้องกระโดดมั่ง
น้องกระโดดอ่ะให้น้องกระโดดอ่ะ น้องนีนมานี่นี่กระโดดเร็ว หนึ่งสองสาม
น้องไม่ไปน้องไม่ไปพี่เขาจะกระโดดมานี่มานี่อยู่กับแม่ดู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 กันดูดูพี่เขาดูพี่เขา
แม่กลัวโดนน้อง
อ่ะดูพี่เขาดูพี่เขากระโดดตรงนี้นะคะพี่เขาจะกระโดดเล่น
เดี๋ยวจังหวะน้องจังหวะหนึ่งสองสามอ่ะ หนึ่ง อันดาอันดาคอยฟังจังหวะสิไม่ใช่กระโดดเมื่อกี้ก็ยังทำได้
<laughs>
อ่ะให้น้องก่อนให้น้องให้น้อง ให้น้องให้น้อง
น้องป่วนพี่อีกแล้วน้องป่วนพี่อีกแล้ว ให้น้องจับแป๊บหนึ่งลูก
ตาหนูตาหนู
ให้น้องจับแป๊บหนึ่ง
น้องเล่นก่อน
นี่ยืนมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้
ตัวป่วนอ่ะเราอ่ะตัวป่วนพี่เขาจะเล่นกัน
มาจับลุกไปจับให้พี่น้ำมนต์ แล้วจับกับน้องจับกับน้องจับมือน้องจับมือน้องให้จับกับน้องอ่ะจับกับน้องจับกับน้องอ่ะมา อ่ะน้องนินจับน้องนินจับ
น้องนี่จับกับพี่นะ
อ่ะอันดาไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่ะ อ่ะ
เออนั่นแหละเอาสิ
อย่างนั้นแหละอันดาจับให้จับกับน้องอ่ะ
น้ำมันไปจับกับน้องบ้าง
สองคนดีแล้วก็
<laughs> คนคนเดียว
ไม่ถนัด
คนเดียวให้รอดก่อน <laughs> ถ้าสองคนมันจะยากกว่าคนเดียวนะ
อ่ะพี่มนต์จับกับน้องอ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะหนึ่งสองสามช้าๆอึ๊บ
หนึ่ง
อะไรก็ไม่ค่ะ โอ้ยลมเย็น
ฝนจะตกลมเย็นมากเลย
หิวน้ำไปเอาน้ำให้หน่อย น้ำเอา
หก อ่ะเอาไหม
อ่าน้ำมันกระโดด นี่นะคะพาเด็กๆมาเล่นหน้าบ้าน โอ้โหน้องไปเอาน้ำมาโอ้
อุ้ยระวังชนดูน้องด้วยลูกดูน้องด้วย ต้องคอยมองคอยมองน้อง
นี่ไปเล่นกับแม่ดีกว่ามั้งให้พี่เขาเล่นกันดีกว่าป่ะหนูเล่นกับพี่เขาไม่ได้หรอกลูกหนูยังเด็กอยู่ เออ
ให้น้องเล่นก่อนให้น้องเล่นก่อนเดี๋ยวน้องเล่นก่อนให้น้องเล่นก่อน
น้ำมนต์วางดีๆสิลูก
ให้น้องเล่นก่อน เอา อืม นับเร็วกี่รอบละบริหารกล้ามเนื้อ
หนึ่งอันหนึ่งสิหนึ่ง
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
สองสาม
จะพัน
เอาพันตัวแล้วลูก
นี่เลยนี่
จะโดนหน้าน้องอะสิลูก ไม่เอาน้ำมนต์ทำแบบนั้นไม่ดีนะเดี๋ยวโดนหน้าน้อง จับจับเล่นกันดีๆลูกไม่หนีน้องลูก
เดี๋ยวน้องล้ม
น้ำมนต์
อ่า อ่า อ่า
โอ้ยอยากเล่นบ้างอันนี้เนี่ย อยากมาต่อย
น้องนีนแย่งพี่เล่น ไม่ได้แล้วไม่เอาละ
มาพี่ละบอลมาเล่นกัน
<laughs> พี่น้ำมนต์ก็แย่งน้อง
ได้แล้วได้เชือกมาแล้ว
เอามาเอาเร็วไอ้ดึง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 ไอ้ดึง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  อ่ามาหาแม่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 เร็ว
หนึ่งสองสามอ่ะ
หนึ่งไปงี้ไปงี้หมุนไปงี้ อึ๊บไป อ่ะไปไปเร็วแม่วิ่งขับแล้วนะแม่ขับแล้วนะหนึ่งสองสามแม่ไล่ตามเรานะอุ้ยจะทันแล้วนะจะทันแล้วนะจะจับตัวแล้วนะ แม่ เป็นซอมบี้นะมามีเป็นซอมบี้นะ จะกัดคนแล้วนะ มามีเป็นซอมบี้นะเร็วๆขับรถหนีเร็วฮ่า ฮ่า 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 ฮ่าเป็นซอมบี้กินคนแล้วนะ ไอ้กัดคอคนแล้วนะ มันมีกัดคอคนแล้วนะ ฮ่า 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 กัดคอคนแล้วนะ กัดคอคน กัดคอคนแล้วนะอ้าวอ้าวกลายเป็นซอมบี้แล้วคนเรากลายเป็นซอมบี้แล้ว อ้าวอ้าว
อันดา
ฮ่า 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 โอ๊ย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  ไปแล้วเนาะซอมบี้ก็คอยไปแล้วเนาะตอมแล้วเนาะอุ้ยอุ้ยหล่นแล้ว ขย่ำเนาะ ขย่ำคนแล้ว โอ้ยขย่ำคนเลยว้าย ขย่ำคนแล้ว โอ้ยโอ้ย บุญบุญอุ้ยเข่าหัวตัวเองแล้วไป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  ไปไปโอ้ยหล่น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 ล้มแล้วค่ะที่รัก เจ็บไหมลูกเจ็บไหม เจ็บไหมไหนดูสิเจ็บไหมคะ ลุกลุกขึ้นก่อนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บไหมคะไหนมามีดูก่อนเจ็บไหมข้าวไหนมามีเป่าให้มามีเป่าให้ ไหน โอเคไม่เจ็บสู้ๆเรามันเลื่อนนักรบอยู่แล้ว เออนักรบย่อมมีบาดแผล เล่นให้ระวังหน่อยนะ เล่นให้ระวังหน่อยนะคะ อ่าอากาศอย่าไปทำโอ๊ก ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้นไม้ตายไม่เอาไม่เอานะคะไม่เอาไม่เอา เราไม่ทำเดี๋ยวต้นไม้ตาย ลมเย็นมากเลยค่ะฝนกำลังจะตกแล้ว ฝนกำลังจะตกแล้วลมเย็นมากๆเลย ว้าว เอาเล่นแบบนั้นเดี๋ยวก็เอามือไม่ออกหรอกค่ะ ส่องอะไรคะ ส่องดูอะไรคะ ส่องดูอะไรเห็นอะไร ว้าว ว้าวไปเร็ว เราอะมานี่ เดี๋ยว มาชอมบี้กันต่อเร็ว มาเล่นชอมบี้กัน หนูจะชอบด้วยครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ เย้ จ๊ะเอ๋ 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 เฮ้ใครอ่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ว้าว ไปไปเล่นรถกันดีกว่า ไหน เพื่อนๆเข้ามาแล้วสวัสดีกันได้นะคะ พาทุกคนมาเล่นกับน้องๆหนูๆที่บ้านกันวันนี้วันหยุดนะคะ นู่นพี่น้ำมนต์เล่นกระโดดเชือกอยู่ พี่น้ำมนต์เล่นได้ยังกระโดดได้ยัง เออ <laughs> อ่า นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ออกมาค่ะอืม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  ออกมาค่ะลูก นั่นนี่ออกมานะคะ นั่นนี่ออกมานะคะ พี่พี่น้ำมนต์กระโดดเชือก เอ้ยเดี๋ยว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 น้อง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 เดี๋ยวใส่หน้าน้องลูกน้องน้อง พี่น้ำมนต์เป็นไงเหนื่อยยัง เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม น้องไปไหนน้องไปไหน น้องทำอะไรอ่ะ น้องนีนทำอะไรลูก
หนูอยากเล่นที่เรากับแม่หนูอ่ะแม่มากระโดดเชือกแล้วคุณเราจะได้กระโดดเชือกไปของหนู
ไม่มีคนจับน้องอะสิลูก
จับไป ไปจับไป
จับไปทำไม
แล้วดิกระโดดดิกระโดด
ชวนพี่ไปไหนอะลูก
ไปไหนคะ
ไปไหนไปไหน
ชวนพี่ไปไหน
ไปไหน
จะไปดูอะไรลูก
อ่าดูปลาเหรอ
จะไปดูอะไรอะ
อ่ะพาน้องไปดูพาน้องไปดู
ตัวอะไร ตรงนี้เหรอ ไหนไปดูสิ
ชอบหมาเหรอเปล่า
ชอบหมาแต่ชอบ
ชอบปลา นั่งดูปลาเหรอ
ว้าวตายไม่เห็นเลยบ้านเนี้ย ว้าว ไปกัน ไปกันเร็ว
<laughs> ไปกัน
ไปไปไปกัน
ชอบดูปลาแน่ๆเลย
อ่าเขาพัดลมให้เย็นๆอ่ะดูปลาดูปลา
อ๋อ นั่งดูปลา ให้ป๊าป๊าซื้อมาที่บ้านบ้างไหม จะได้ดูปลาเพลินๆนะป่ะ เอาไหมคะ โอเค ไหนปลาอยู่ไหน หนูชอบดูปลาเหรอลูก ดีๆนะ จะตกลูกนั่งเฉยๆค่ะ นั่งเฉยๆ นั่งดูปลาเฉยๆลูก นี่ปลาตัวใหญ่ และนี่ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นของเขานะคะ ไม่ใช่ของเราเนาะ ไม่เล่นนะคะ ห้ามเล่น ดูปลาเฉยๆ ห้ามเล่นลูก อ่า ดูปลานี่ ปลาตัวใหญ่ หู ปลาตัวยังใหญ่เลยอะ ไอ้อันนี้มาดูปลา หูยนี่ปลาเยอะเลยอะค่ะ เห็นไหม เห็นไหมปลาเยอะเลย ปลา อย่ามือไปแจ่มจุ่มนะลูก ห้ามจับ ห้ามมือจุ่มนะคะ
นะ
ดูเฉยๆ ดูเฉยๆ ดูปลาเฉยๆค่ะ เห็นไหม เห็นปลาไหมคะ เห็นปลาไหม โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาปลาตาอะไรคะ ปลาปลาตาอะไร ปลาปลาตากลม อืม ปลา ชอบปลาเหรอคะ น้องนินชอบปลาเหรอลูก โอ้ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ อย่าไปจูบนะลูก <laughs> จูบปลาไม่ได้ อย่าเอามือเคาะนะ เดี๋ยวกระจกแตก อ่า ใช่ เดี๋ยวกระจก ใช่ ปลาค่ะ ปลา อย่าเอามือไปจุ่มนะลูก เดี๋ยวไฟช็อต ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันยัง ไปไหม ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันหรือยัง อุ้ยหล่นแล้ว เฮ้ยปลาตัวเล็กเต็มเลย นี่ ปลาตัวเล็กๆเต็มเลยลูก เห็นเปล่า
ว้าว